ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดของเหรียญนี้มากนะครับ เอฟ ซี ก็จะทราบดีว่าเข้มขลังขนาดไหนนะครับและคมชัดมากขนาดไหน เพราะเหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อคูณกะไหล่ทองรุ่นคูณค้ำคน มีกูไว้ไม่จนนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด และเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมา ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ประทับองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั่งยองดูดบุหรี่เต็มองค์ ถึงข้อความคูณค้ำคนมีกูไว้ไม่จนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธและมีลายกนกด้านนอกดังที่เห็นและมีจุดไข่ปลารอบๆเหรียญนะครับและมีเส้นรอบวงรีอยู่ด้านในนะครับ และก็ด้านหลังนั้นมีอักขระยันต์ประทับอยู่นะครับ ปรากฏอยู่แล้วก็มีนะครับ ถุงเงินถุงทองจะดูข้อความคูณนะครับ ถุงเงินถุงทองวัดบ้านไร่ ยี่สิบห้านะครับ อ่า ยี่สิบห้านี้นะครับ เป็นนำหน้าด้วยพศก็คือ สองห้าสามหกนะคนละด้านนะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถือเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆและห่วงเปิดด้านบนเหรียญนี้ สวยเข้มขลังคมชัดขนาดไหนผมไม่ต้องอธิบายมาก เอฟ ซี ชมและพิจารณาด้วยตนเองนะครับ ยังไงผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมาก ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบารมีหลวงพ่อคูณจงปกปักคุ้มครองรักษาทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดี มีความสุขร่ำรวยเงินทองดังด้านหลังของเหรียญนี้ที่บอกว่าถุงเงินถุงทองนะครับ คูณถุงเงินถุงทองนะครับ คูณค้ำคนมีกูไว้ไม่จนนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ